ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข รักษามาตรฐานระดับเพชรปีที่ 2 ปีการศึกษา 2566 ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนอนุบาลบ้านไร่ตั้งอยู่เลขที่ 164 หมู่ 1 ตำบลบ้านไร่ อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานี เปิดทำการเรียนในระดับชั้นปฐมวัย ถึงระดับชั้นป.1 ถึงป.6 มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 610 คน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา อุทัยธานีเขต 2 บริหารสถานศึกษาโดย นางกิรติยากันแคล้ว ผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาววิยดาสิทธิการ รองผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนอนุบาลบ้านไร่ได้ดำเนินงานตามโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขตั้งแต่ปี 2555 จนถึงปัจจุบัน โดยได้ดำเนินการตามยุทธศาสตร์ 5 มาตรการ ดังนี้ 1. มาตรการด้านการป้องกัน 1.1 โรงเรียนอนุบาลบ้านไร่ได้ดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาวจำนวน 10 ห้องเรียน ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 โดยได้ดำเนินการขับเคลื่อนกลยุทธ์ทั้ง 4 ด้านของห้องเรียนสีขาว และแต่งตั้งคณะกรรมการห้องเรียนสีขาว ภายในห้องเรียนประกอบด้วยโครงสร้างของนักเรียนแกนนำ แบ่งออกเป็น 4 ฝ่าย ได้แก่ ฝ่ายการเรียน ฝ่ายการงาน ฝ่ายกิจกรรม และฝ่ายสารวัตรนักเรียน ได้จัดทำประกาศและมอบเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่น โดยโรงเรียนได้ดำเนินการตามหลักเกณฑ์ห้องเรียนสีขาว มีผลการประเมินห้องเรียนสีขาวระดับดีเด่นทั้ง 10 ห้องเรียน เป็นร้อยละ 100 โรงเรียนมีการประกาศผลและมอบเกียรติบัตรหน้าเสาธงทุกเดือน ภาคเรียนที่ 1 จำนวน 4 ครั้ง ภาคเรียนที่ 2 จำนวน 4 ครั้ง รวมทั้งหมด 8 ครั้ง 1.3 มีการดำเนินงานโครงการโรงเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โดยบูรณาการในการจัดการเรียนการสอนและกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ มีการจัดกิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดกับโรงเรียนเครือข่าย ชุมชน และเทศบาลตำบลบ้านไร่ 1.4 มีการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติดในโรงเรียน บุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร เกม การพนัน และการทะเลาะวิวาท 1. ค่ายยุวชนคนคุณธรรม 2. กิจกรรมเรียนรู้กับครูแด 3. กิจกรรมเรียนรู้กับครูพระสอนศีลธรรมในโรงเรียน 4. ค่ายศิลป์สร้างสรรค์นำอบรวัยใสห่างไกลยาเสพติด 5. ค่ายทักษะควบคุมตนเอง 6. ค่ายเสริมสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษาด้านยาเสพติด 7. กิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือเนตรนารีต้านยาเสพติด 8. กิจกรรมกีฬากลุ่มโรงเรียนบ้านไร่กลุ่มที่ 4 9. กิจกรรมงดเหล้าเข้าพรรษา 10. กิจกรรมรณรงค์วันงดสูบบุหรี่โลก 11. กิจกรรมการเดินรณรงค์ต่อต้านวันยาเสพติด 12. ค่ายแกนนำอย.น้อย 13 กิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพ เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความรู้คู่คุณธรรม มีความพอประมาณ มีเหตุผล และมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี 2. มาตรการด้านการค้นหา 1. โรงเรียนอนุบาลบ้านไร่ได้จัดทำข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคลในทุกระดับชั้น มีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกคน เพื่อทำความรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล 2.2 โรงเรียนได้มีการคัดกรองจำแนกนักเรียนกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด และกลุ่มค้าในแต่ละระดับชั้น โดยใช้ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ปรากฏผลว่านักเรียนโรงเรียนอนุบาลบ้านไร่ทุกคนเป็นกลุ่มปลอด คิดเป็น100% 2.3 โรงเรียนมีการรายงานการสำรวจสถานการณ์การใช้สารเสพติดในระบบ Care and Treat System หรือ GATAS System 3. มาตรการด้านการรักษา 3.1 โรงเรียนอนุบาลบ้านไร่ มีการประกาศนโยบายในการบำบัดรักษา และส่งต่อหน่วยงานที่สังกัดกระทรวงสาธารณสุข ได้แก่ โรงพยาบาลบ้านไร่ 3.2 มีการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ จิตสังคม บำบัดในสถานศึกษา เพื่อให้คำปรึกษา คำแนะนำสำหรับนักเรียนที่มีปัญหา 4. มาตรการด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนอนุบาลบ้านไร่มีตู้เสมารักษ์ และช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ในการรับเรื่องร้องเรียน หรือข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สื่อลามกอนาจาร การพนัน เกม และการทะเลาะวิวาท โดยรับเรื่องผ่านเพจ Facebook ของโรงเรียน ไลน์กลุ่มชั้นเรียน และ QR Code ตู้เสมารักษ์ออนไลน์ 5. มาตรการด้านการบริหารจัดการ 5.1 โรงเรียนอนุบาลบ้านไร่ มีนโยบาย ยุทธศาสตร์ และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข 5.2 มีคณะกรรมการดำเนินงานและมีห้องปฏิบัติงาน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข 5.3 โรงเรียนอนุบาลบ้านไร่ ได้จัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU กับภาคีเครือข่าย ในการพัฒนานักเรียน 5.4 มีการดำเนินกิจกรรมร่วมกันกับภาคีเครือข่าย 5.5 มีการกำกับ ติดตาม ประเมินผล และรายงานผลการดำเนินงาน ผลจากการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้โรงเรียนมีวิธีการปฏิบัติที่ดีเลิศ Best Practice ได้แก่นวัตกรรม ลูกอบรวัยใสห่างไกลยาเสพติด ด้วย 234 พูนสุข น้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาสร้างภูมิคุ้มกันตนเองให้กับนักเรียน ตามหลัก 3 ห่วง 2 เงื่อนไข 4 มิติ โดยใช้รูปแบบ 234 พูนสุขโมเดล มาปรับใช้ในการดำเนินงานเพื่อป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดและอบายมุข ภายใต้กรอบแนวคิดวงจรเดมมิง PDCA รูปแบบ 234 พูนสุขโมเดล คือการน้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาสร้างภูมิคุ้มกันตนเองให้กับนักเรียนตามหลัก 3 ห่วง 2 เงื่อนไข P มาจาก Participative คือการระดมความคิด วางแผนงานร่วมกัน U มาจาก Unity คือมีระบบภาคีเครือข่ายที่เข้มแข็ง การสร้างโอกาสและการมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ที่น่าสนใจ L Learning by Doing คือเรียนรู้แล้วลงมือทำ มีความรู้ในการบูรณาการเนื้อหายาเสพติดในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน S Strategic คือทำแผนใช้กลยุทธ์ในการทำงานให้บรรลุตามเป้าหมาย มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เป็นความร่วมมือขององค์กร U Upgrade Education คือติดตามประเมินผล นำผลมาวิเคราะห์ เพื่อปรับปรุงพัฒนาการดำเนินงานและการมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ที่น่าสนใจ K Knowledge คือนักเรียนมีความรู้เรื่องโทษภัยของยาเสพติด ส่งผลให้นักเรียนมีภูมิคุ้มกันตนเองจากยาเสพติดและอบายมุข นักเรียนนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ จากการใช้นวัตกรรมลูกอบรวัยใสห่างไกลยาเสพติดด้วย 234 พูนสุข ส่งผลให้นักเรียนโรงเรียนอนุบาลบ้านไร่ทุกคน เป็นกลุ่มปลอดยาเสพติด คิดเป็น100%ด้านการเผยแพร่ โรงเรียนได้เผยแพร่นวัตกรรม ลูกอบรวัยใสห่างไกลยาเสพติดด้วย 234 พูนสุข บนเพจ Facebook ของโรงเรียน จนได้รับการยอมรับจากสถานศึกษาชุมชนและหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ส่งผลให้มีโรงเรียนมาศึกษาดูงาน ซึ่งในปีที่ผ่านมา มีคณะครูจากโรงเรียนสะพานสูง มาขอศึกษาดูงานที่ศูนย์การเรียนรู้โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนอนุบาลบ้านไร่ได้สร้างและพัฒนาเครือข่าย ร่วมกับสถานศึกษาในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ ดังนี้ โรงเรียนวัดทับหมัน โรงเรียนบ้านหูช้าง โรงเรียนบ้านหนองจอก โรงเรียนบ้านหน้าฝาย โรงเรียนชุมชนบ้านทุ่งนา โรงเรียนชุมชนบ้านเมืองการุ้งมิตรภาพที่ 52 โรงเรียนบ้านหินตุ้ม โรงเรียนวัดสนำ และโรงเรียนบ้านห้วยป่าปก อีกทั้งยังได้ทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับหน่วยงานภายนอกด้วย อันมีเทศบาลตำบลบ้านไร่ โรงพยาบาลบ้านไร่ สถานีตำรวจภูธรอำเภอบ้านไร่ มีการทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU ร่วมกัน ครูและนักเรียนแกนนำในโรงเรียนเครือข่าย ได้ร่วมกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ตามมาตรการ 5 ด้าน และกิจกรรมห้องเรียนสีขาว มีการจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีแหล่งเรียนรู้และกระบวนการดำเนินงานในการเรียนรู้ มีการเผยแพร่และปฏิบัติงานผ่าน Facebook และวารสารประชาสัมพันธ์ ส่งผลให้โรงเรียนมีผลงานที่โดดเด่น เป็นที่ประจักษ์และยอมรับ ดังนี้ โรงเรียนอนุบาลบ้านไร่ ได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นรักษามาตรฐานระดับเพชร ปีที่ 1 โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ในปีการศึกษา 2565 จากกระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนอนุบาลบ้านไร่ ขอขอบคุณ คณะกรรมการการประเมินสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขเป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติทำการประเมินอย่างเป็นกัลยาณมิตร ให้ข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์ในการพัฒนาโรงเรียนให้มีคุณภาพต่อไป